นี่ครับ เพชรโซ่ได้อันนี้มา เป็นผักกรอบ เพชรโซ่เห็นคลิปหนึ่งของเจ๊ร้อยแก้วอะครับ เจ๊ร้อยแก้วกินผักกรอบอันนี้แหละ อยากรู้ว่ามันจะอร่อยไหม เดี๋ยวเพชรโซ่มาลองกินกัน จะลองกินให้ดู
กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ ใช่ กระเจี๊ยบเนี่ย อื้อหือ มันกรอบจริงอะ ครับ มันหวานกลมกล่อมครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทดูนะ เพชรโซ่เห็นเจ๊ร้อยแก้วบอกว่าอันเนี้ยมันแข็ง บอกว่าอันนี้แข็ง เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันจะแข็งไหม ไม่ค่อยแข็ง กรอบๆ มีบรอกโคลีด้วย
อ๋อ
ใช่ อยากรู้จังเลยว่าผักอบกรอบเขาอบกันยังไง กินไหม เจี๊ยบอร่อย อร่อย อร่อยมาก ใครที่อยากลองกินนะครับ ไปสั่งได้เลยนี่ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย